สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาบอกเทคนิคการนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟวิธีทำง่ายนิดเดียว พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้แจ็คใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่านะครับ ให้เราตักมาใช้1ถ้วยตวง นี่1ถ้วยตวงพอดีแบบนี้เลย ตักมาแบบนี้นะครับ เทใส่ลงไปในถ้วย แล้วก็เทน้ำร้อนลงไป เทลงไปให้ท่วมแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็คนครับ คนพลิกไปมาเรื่อยๆ นี่ คนให้ทั่วๆ แล้วก็แช่ข้าวทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 15 นาที พอแช่น้ำร้อนครบ 15 นาทีแล้ว ให้เรานำไปล้างซาวน้ำ การล้างซาวน้ำก็คือล้างเอายางข้าวเหนียวออกให้หมดนะครับ เหมือนกับคลิปเก่าๆที่จะเคยทำให้ดู แต่ตอนนั้นใช้หวดนะครับ ใช้หวดใช้ซึ้งในการนึ่ง วันนี้จะใช้ไมโครเวฟได้เหมือนกันครับ นี่ครับ แล้วก็ล้างยางข้าวเหนียวออกให้หมด ล้างเยอะๆนะครับ ล้างให้ยางออกให้หมด คลิปนี้ที่จะเคยทำไปเนี่ยโดนดราม่าเยอะมากเลยว่าเสียวิตามินบ้างแหละ วิตามินไม่อยู่ วิตามินไม่เหลือ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความคิด เพราะว่าข้าวเราทานก็เหมือนทานแป้ง วิตามินบ้างมันหายไปตั้งแต่ตอนสีข้าวแล้วครับ วิตามินนะส่วนมากนะ หายไปตอนที่เราสีข้าวจนเหลือเป็นข้าวขาวแล้วล่ะ อ่ะ ล้างออกให้หมด พอล้างออกหมดแล้วให้เรานำไปใส่ถ้วยไว้เหมือนเดิม อันนี้แจ็คก็สะเด็ดน้ำและใส่ถ้วยไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ให้เราเทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมข้าว แค่นี้พอครับ แล้วให้เรานำพลาสติกใสมาแลบปิด ถ้าไมโครเวฟใครมีฝาปิดก็ไม่ต้องใช้พลาสติกใสนะครับ ใช้ฝาปิดด้านในไมโครเวฟได้เลย พอได้แบบนี้แล้วให้เรานำไปเวฟครับนำใส่ไมโครเวฟใช้ไฟแรงสุดครับ ตั้งเวลาที่7นาที ครบ7นาทีแล้วนำข้าวออกมาครับ โอ้โห ฟูเต็มถ้วยเลย ทุลักทุเลหน่อย ว้าว ร้อนร้อนร้อน นี่ ร้อนมากเลยครับตอนนี้ นี่ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย เดี๋ยวนะ นี่ แกะพลาสติกออก โอ้ควันขึ้น นี่ครับ ควัน ว้าว ทีนี้เราก็ คนคลุกเคล้า ไล่ไอ้น้ำกันครับ นี่นะครับตอนนี้ข้าวเริ่มเย็นตัวลงแต่ว่านิ่มมากเลยนะครับ แต่ลักษณะแจ็คดูว่ามันจะแฉะไปหน่อยอาจจะเป็นตอนที่แจ็คใส่น้ำนะครับอาจจะใส่เยอะเกินไป นี่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะใส่น้อยกว่านี้อีกหน่อย มาเดี๋ยวลองชิมดู มือจุ่มน้ำ แล้วก็จับ นุ่มนิ่ม นี่ครับลักษณะของข้าว อย่างที่บอกอาจจะแฉะไปหน่อยจริงๆเพราะว่าใส่น้ำเยอะนะครับถ้าใครเอาไปทำเนี่ยลดน้ำลงหน่อยนะครับ แค่พอท่วมข้าวนิดเดียวก็พอ นี่ครับ ลองชิมดู นิ่มข้าวสุกอร่อย กินกับปลาก็ได้โอ้แต่ปลายังไม่สุก <laughs> ปลายังไม่สุกไม่ก็จะกินกับปลาดู จิ้มปลากิน <laughs> โอเคครับ เทคนิคนี้ใช้ได้แต่ว่าลดน้ำลงหน่อยถ้าเอาไปทำนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ